ตอนนี้จะให้เพื่อนๆดูจุดลูกยางนั่งเพลานะครับ จุดลูกยางนั่งเพลาไม่นั่งเพลานะครับ เห็นไหมครับ ห่างประมาณ1นิ้วนะครับ สบายๆเลย แล้วก็บรรทุกของได้2ตันด้วยนะครับ นี่ โอเคนะฮะเราจะให้เพื่อนๆดูทรงแหนบครับ ทรงแหนบนี้ บรรทุกประมาณ2ตันครับ ใช้แหนบ20มิลตรงรุ่นนะครับ แหนบยาวสุดหัวสุดท้าย ดัดโค้งให้นิดนึงนะฮะ ใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดไปด้วยช่วงล่างสวยงามครับ บรรทุกน้ำหนักอยู่ที่2ตันไม่นั่งเพลาครับ โอ้โห แจ่มเลยครับทีนี้ นี่ฮะคันนี้เขามีข้อดีตรงที่เขาใส่ล้อเดิมนะครับ ยางเดิม ตัดลูกยางช่วยได้ แล้วก็ล้อไม่ติดซุ้มนี่ครับ บรรทุกได้ โอเคอ่ะ เหลือช่วงเด้งขนาดนี้2ตัน พอใจไหมฮะ กดไลค์ให้หน่อยครับ โอเคนะผ่านนะ โอเคครับนี่ฮะ แจ๋วเลยครับนะลูกค้าบอกแจ๋วเลยหาตอนแรกใส่ของได้นิดเดียวนั่งเพลาไปแล้วครับ เราจะกันแก้ให้นะครับ เสริมแหนบเข้าไปแล้วก็ลองเทสน้ำหนักอยู่ที่2ตันครับนะฮะรถก็จะอยู่ทรงนี้ครับ ถือว่า2ตันไม่นั่งเพลาก็ขับได้แบบสบายๆนะครับนี่ฮะโอเค ถือว่าผ่านครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ ลองขยับให้ดูหน่อย ยังเหลือช่วงเด้งนิดหน่อยแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะลูกยางนั่งเพลาไม่นั่งแล้วอ่ะเดี๋ยวเราลอง ขับกันดูหน่อยนะฮะลองขยับกันดูหน่อยนะฮะนี่ครับไม่ติดซุ้มนะ ให้ดูครับ ล้อไม่ติดซุ้มนะครับ แล้วก็ลูกยางไม่นั่งเพลาด้วยนะ เดี๋ยวจะแหวกให้ดูนะครับ เดี๋ยวแหวกให้ดูนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวขอ ถ่ายให้ดูนิดนึง นี่ครับ ลูกยางก็ไม่นั่งเพลานะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวลองขยับเดินหน้าดูนิดนึง ถึงหน้าจะลอยไปหน่อยหน้าสามารถโหลดได้นะครับ หน้าโหลดได้ ถ้าเราเซ็ตไม่นั่งเพลารถจะขับนิ่มนะครับ เห็นไหมรถจะมีจุดโยกได้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยระดับ2 นี้เราจะมาปรับแต่ง
วันนี้ตันนะครับ
Isuzu All New นะครับคันนี้เป็น4ประตูนะฮะคันนี้เขาย้ายเพลามาแล้วนะครับ แต่ว่ารถของลูกค้านั้นแหนบยังไม่พอฮะ ช่วงล่างนั้นบรรทุกได้ประมาณนิดหน่อยเองนะฮะประมาณเกือบตันหรือว่า1ตันนะครับ ลูกค้าอยากได้สักประมาณตันครึ่ง นะครับแล้วก็ไม่อยากให้ลูกยางนั่งเพลานะครับ เดี๋ยวเราจัดให้นะครับ โดยการที่เราจะเสริมแหนบเพิ่มเข้าไปนะฮะ รถตัวสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าย้ายเพลาแล้วเนี่ยนะครับจุดช่วงรับน้ำหนักของเขาเนี่ยจะเหลือน้อยนะครับ เพื่อนๆดูจุดลูกยางนั่งเพลาเห็นไหมครับเหลือน้อยนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเสริมแหนบห่าง นะครับ หมายความว่าไอ้คำว่าแหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างห่างกันเนี่ยไม่ได้นะครับ เราต้องเสริมแหนบให้มันใกล้กันนะครับ หรือว่าเราก็ใส่ลูกยางหนุนแทนก็ได้ครับ เพื่อจะให้แหนบมันรับน้ำหนักได้ไวขึ้น แต่คันนี้นะฮะเขาเสริมแหนบมาแล้วข้างละ1แผ่นนะครับ แต่ก็ยังไม่พอนะ รับน้ำหนักได้ยังไม่พอนะครับ ลูกค้าก็ต้องการเสริมแหนบเพิ่มอีก เพื่อจะให้รับน้ำหนักได้อย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะเสริมแหนบ 20 มิลเข้าไปอีกข้างละ1แผ่นนะครับ เพื่อให้รับน้ำหนักได้มากกว่านี้อีก แล้วก็ให้เวลาวิ่งลูกยางจะได้ไม่นั่งเพลานะครับ รถก็จะขับดีขึ้นนะฮะ เดี๋ยวทำรถเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับคันนี้เป็น4ประตูนะฮะเป็นรถยกสูงนะ ครับลูกค้าโหลดหน้ามาประมาณ1นิ้ว แล้วก็ทำการย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบนะครับแล้วก็ทำการเสริมแหนบเพื่อจะปรับแต่งเพื่อการบรรทุกนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีหลายๆท่านนะฮะที่นำรถ4ประตูรถแคปรถไฮแลนเดอร์รถพรีรันเนอร์รถที่เป็นสไตล์รถยกสูงเนี่ยนะครับเอามาดัดแปลงทำเป็นยีราฟแคระหรือว่าทำเป็นเอาเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้วเนี่ยนะฮะก็อยากจะบรรทุกได้เช่นเดียวกันเพราะว่าถ้าจะไปซื้อใหม่เป็นกระบะตอนเดียวก็หลายตังค์นะครับเราก็เอารถที่มีอยู่นี่แหละเอามาปรับแต่งได้นะครับ ถ้าอยากจะให้เป็นตอนเดียวแบบนี้ก็ได้ครับใหม่ป้ายแดงเนี่ยคลิปๆอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> ก็ได้นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสนะฮะเราก็ใช้รถที่เรามีอยู่นี่แหละครับนะฮะเอามาปรับแต่ง เสริมแหนบเอาแล้วก็สามารถที่จะบรรทุกได้นะครับอย่างที่เราต้องการเหมือนกัน ก็คือคันนี้แหนบไม่พอเดี๋ยวเราเพิ่มแหนบเข้าไปอีกนะครับ เพื่อจะให้รับน้ำหนักได้อย่างที่เราต้องการนะครับรอติดตามชมนะฮะ เราปรับแต่งรถเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลองเทสน้ำหนักกันหน่อยนะครับ คันนี้เป็น4ประตูครับรถยกสูง ย้ายแหนบมาแล้วนะฮะ แล้วอยากแบกน้ำหนักได้สักประมาณ1ตัน1ตันนิดหน่อยนะครับโดยที่ไม่ให้นั่งเพลานะฮะเราเสริมแหนบเสร็จแล้วเราก็ลองเทสน้ำหนักกันดูเลย เราจะพาชมชุดแหนบทางด้านหน้านะครับนะจะเหลือช่วงเด้งนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราต้องการให้แหนบรับไวนะฮะด้านหน้าเราไม่ได้ดัดลงนะครับเราใช้แหนบตรงเลยนะฮะเหลือช่วงเด้งประมาณนิดหน่อยครับประมาณ1เซนนะครับเสริมแหนบเข้าไป นะฮะมาดูทางด้านหลังนิดนึงครับทางด้านหลังก็จะเหลือช่วงเด้งประมาณนิดหน่อยเหมือนกันเพราะว่าเราต้องการให้แหนบรับไวแต่รถเบาไม่ถึงขนาดแข็งเลยนะครับแหนบไม่ได้ชิดกันเลย ก็อาจจะกระแทกลูกยางนิดหน่อยนะฮะ ใส่เหล็กและแหนบกันบิดเข้าไป มาเรามาทดสอบน้ำหนักกันว่าจะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับจุดลูกยางนั่งเพลาห่างประมาณ3นิ้วนะครับ ประมาณ3นิ้ว นะฮะ อ่ะลองดูนิดนึง นะครับ ว่าเสริมแหนบแล้วจะรับน้ำหนักได้อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ นี่ครับ เราก็ค่อยๆหย่อนน้ำหนักลงไปดูนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึง โอ้โห จุดลูกยางนั่งเพลาเป็นยังไงครับยังห่างประมาณโน่นน่ะ1นิ้วนิดหน่อยครับโอ้ยพอได้พอได้ ครั้งนี้1ตันไม่นั่งเพลานะฮะก็พอได้อยู่นะฮะ นี่ฮะแหนบจะอยู่ประมาณทรงนี้ เดี๋ยวเราจะลองย่อนอีกสัก500กิโลนะฮะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะฮะเรายังไม่ได้ตัดลูกยางนะครับนะฮะเราจะดูจุดล้อด้วยนะครับก็คือยังไม่ตัดลูกยาง เราจะดูจุดล้อว่าล้อเนี่ยจะขึ้นไปติดซุ้มไหมหรือว่าจะนั่งเพลาก่อนนะครับเดี๋ยวขอเอาอีกสัก500กิโลครับ โอเคเอาเดินหน้าได้ <laughs> หนุ่มน้อยซนครับหนุ่มน้อยซนระวังรถนะจ๊ะตอนนี้1ตันนะครับไม่นั่งเพลานะฮะ ใช้แหนบ20 มิลตรงรุ่นของเขานะฮะก็ใช้ข้างละ2แผ่นนะครับ1ตันไม่นั่งเพลานะก็โอเคนะสำหรับรถตัวสูงนะครับก็เสริมแหนบแล้วรับน้ำหนักได้ก็โอเคแล้วนะฮะลูกค้าก็อยากได้ เอาไปรับน้ำหนักได้สักหน่อยนึงนะครับ นี่ฮะให้ดูครับจุดลูกยางนั่งเพลาเป็นยังไงเหลือ1นิ้วกว่าๆนะฮะโอ้แจ๋วครับแจ๋ว รับได้แน่นอน1ตันครึ่ง นะฮะพอเวลาแหนบที่เขารับน้ำหนักแล้วเขายืดเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่แอนลงไปเยอะอีกนะฮะ นี่เขาก็จะไม่แอนลงไปเยอะสักเท่าไหร่นะครับ เข้าท่าเข้าท่า ได้อยู่ได้อยู่นะครับสำหรับรถตัวสูงนะครับไฮแลนเดอร์ครับ นี่ย้ายเพลามาแล้วอยากแบกสักหน่อยนึงนะ โอ้ล้อใหญ่เลยครับเอาสักประมาณ1ตันครึ่ง ตอนนี้น้ำหนัก1ตันผ่านไปแล้วนะครับลูกค้าอยากลองสัก2ตันนะฮะ ทีแรกเราบอกว่าเราอยาก test สัก1ตันครึ่งลูกค้าบอกจัด2ตันไปเลยอยากรู้ว่ามันนั่งเพลาไหมนะฮะเพราะตอนนี้จุดลูกยางนั่งเพลาเนี่ยห่างเป็นนิ้วนะครับ ซึ่งเวลาที่แหนบเขาแอนแล้วเนี่ยนะฮะเขาก็จะแอนลงไปไม่เยอะแล้ว ต้องบอกก่อนนะฮะรถคันนี้เป็นรถ4ประตูนะครับเราจะหย่อนน้ำหนักตรงท้ายให้ได้เยอะที่สุดนะฮะเพราะว่าเราต้องการดูว่า แหนบที่เราเสริมไปเนี่ยนะฮะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะฮะเราต้องการกดท้ายให้ได้มากที่สุดอีกนิดนึงอีกนิดนึง ตอนนี้เราก็จะค่อยๆหย่อนน้ำหนักลงไปเรื่อยๆนะครับนะฮะ ตันนี้เป็นตันที่2นะครับเราจะค่อยๆหย่อนลงไป หย่อนลงไปหย่อนลงไป ใกล้เคียงครับไม่นั่งก็ใกล้เคียงครับ เอาละฮะตอนนี้น้ำหนักหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาขอมุดดูนะฮะใต้ท้องแป๊บหนึ่งก่อนนะครับตอนนี้เราหย่อนน้ำหนักแล้วนะถือว่า2ตันสุดแล้วนะฮะ ช่วงล้อเนี่ย คือยังไม่ติดนะครับเหลือ เลยอยู่ประมาณ1นิ้วนะฮะและล้อเนี่ยไม่ถ่างด้วย ถ้าผมมองเนี่ยถ้านั่งเพลาเนี่ยสามารถตัดลูกยางได้นะครับก็คือให้เขาเหลือช่วงเด้งช่วงยืดหยุ่นได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดลูกยางนั่งเพลากันนิดนึงนะฮะถ้านั่งเนี่ยสามารถตัดลูกยางได้ครับ แต่ขอดูนิดนึง โอ้ พอดีพอดีครับ พอดีพอดีนะฮะนั่งพอดีพอดี นี่ครับให้ดูครับ นั่งพอดีพอดีแต่สามารถที่จะตัดได้ครับตัดได้ นั่งถึงขนาดไม่บี้นะฮะ เดี๋ยวลองเบาลองยกค่อยๆยกน้ำหนักนิดนึงไงอยากจะดูว่ามันลอยขนาดไหน ยกน้ำหนักขึ้นนิดนึง อ๋อ ลองค่อยๆลงมานิดนึง นิดนึง นิดนึง อีกเรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อมันแตะนิดเดียวครับ มันแตะนิดนึง เราก็ปาดออกได้เพราะว่า คือตัวเนี้ยนะฮะเราสามารถปาดออกได้นะครับ เพราะว่าเราหย่อนน้ำหนักแล้วมันลงไปนั่งเพลาแค่แตะๆนะครับดังนั้นล้อเนี่ยไม่ถ่างนะครับเมื่อล้อไม่ถ่างเนี่ยสามารถตัดลูกยางได้เลย ตัดได้เหลือๆเลยนะฮะ1 นิ้วก็ปาดได้ครับ โชคดีที่มันเพิ่งจะแตะ พอมันแตะปุ๊บมันแตะปุ๊บมันสุดแล้วเพราะว่าเราลงลอกสุดงั้นเอาอย่างนี้เรายกขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเราขออีกรอบหนึ่ง เราจะปาดลูกยางให้ก่อนเพราะว่าล้อนะฮะโชคดีที่ล้อเป็นล้อเดิมแล้วก็ล้อไม่ถ่างนะครับแล้วตอนนี้เราสามารถที่จะตัดลูกยางได้เป็นนิ้วหรือนิ้วครึ่งได้เลยนะครับเดี๋ยวเราทำการตัดลูกยางก่อนแล้วเราจะลองเทส2 ตันให้ดูนะฮะว่าพอได้ไหมนะครับเราต้องการให้2 ตันเนี่ยนะฮะไม่นั่งเพลาก็จะขับดีขึ้นนะครับเวลาขับมันจะไม่กระแทกนะฮะ เอาโอเคเดี๋ยวเรารู้ละ นี่แหละครับนะฮะมันเป็น ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการทำรถแล้วเรา test รถได้นะครับซึ่งถ้าเรามีการ test น้ำหนักได้เนี่ยนะฮะเราจะรู้ว่ารถควรปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมไปอีกนอกจากการเสริมแหนบแล้วเราจะได้คำตอบมากกว่านั้นครับเดี๋ยวเราทำการ เอาน้ำหนักลงจากรถก่อนแล้วเราจะปาดให้ประมาณ1 นิ้วหรือ1 นิ้วครึ่งนะครับ โชคดีครับที่ว่าล้อเขาเป็นล้อเดิมนะครับถ้าล้อถ่างออกมาจบเลยนะครับปรับแต่งยากแล้วก็พูดง่ายๆว่า เราจะตัดลูกยางช่วยเราก็ตัดไม่ได้ครับนะฮะเพราะว่าล้อมันห่างนะครับแต่คันนี้ล้อเขาเป็นล้อเดิมนะฮะซึ่งล้อเดิมเนี่ยสามารถที่จะมุดซุ้มได้นิดหน่อยสบายๆนะครับนี่ฮะล้อก็เป็นเกณฑ์นะครับถ้าล้อไม่ถ่างอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะตัดลูกยางช่วยได้ทำให้เกิดช่วงเด้งได้อีกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราทำการตัดลูกยางแล้วเดี๋ยวเราลองทดสอบใหม่นะฮะคือเราปรับแต่งเนี่ยเรายอมเสียเวลาในการ test รถให้กับลูกค้าในการ test รถผมไม่ได้คิดเงินนะครับผม test ให้ฟรีเลยคือผมอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นว่า รถเนี่ยเมื่อมาเสริมแหนบแล้วเนี่ย ช่วงล่างเป็นยังไงรับน้ำหนักได้ที่ประมาณน้ำหนักเท่าไหร่นะครับลูกค้าว่าดีไหมแบบนี้
ดีครับ จะได้รู้เลย
จะได้รู้เลยไม่ต้องคาใจนะว่ามันใส่ได้เท่าไหร่กันแน่อะไรประมาณเนี้ยเนาะดีนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราเอาน้ำหนักลงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำหนักลงก่อน และเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะขออีกรอบหนึ่งฮะเรามีเวลาเราก็ปรับแต่งให้กับลูกค้าเลยว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นแล้วก็ได้พอใจว่า รถเนี่ยบรรทุกได้อย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับ ยกลอยเลยครับ โอเค ให้ลูกค้าเล่นเองเลยครับ <laughs> โอเคครับเอาเดินหน้า เดี๋ยวเราขอตัดลูกยางนิดนึงก่อนนะฮะทรงรถก็สวยนะครับนะฮะหน้าลอยๆนิดๆนะครับ เราทำมาทรงนี้ก็สวย แทบจะเสมอกันเลยเห็นไหมฮะ ได้ครับเดี๋ยวเราทำการตัดลูกยางให้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันใหม่นะครับ4 ประตูครับอยากจะแบกเหมือนกันครับ รถที่มีอยู่ก็เอามาปรับแต่งใช้งานได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะก็ติดต่อมาที่อู่ปาริชาตเพลาลอยได้นะครับอยากรู้ว่าเสริมได้เท่า เสริมแหนบแบบไหนเสริมไปแล้วบรรทุกได้เท่าไหร่อยากรู้ไม่ต้องคาใจครับวัดกันที่นี่กันไปเลยครับเสริมแหนบเสร็จแล้วต้องได้ดังใจนะฮะโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเฉือนลูกยางสักนิดนึงครับนะฮะ เฉือนลูกยางสักนิดนึงจากการคำนวณแล้วนะครับคือเขาจะนั่งเพลาพอดีพอดีก็คือในระดับ2 ตันดังนั้นเราสามารถตัดลูกยางออกได้นะครับเพราะว่าล้อของเขาเนี่ยไม่ไปติดซุ้มนะครับ ล้อไม่ไปติดซุ้มเราก็สามารถเฉือนลูกยางออกได้ครับคันนี้ใส่แหนบ20 มิลข้างละ2แผ่นนะฮะแต่ว่าลูกค้าเนี่ยเขามีแหนบมาแล้ว1แผ่นนะครับ แล้วเขาก็มาเสริมเพิ่มนะครับเราทำการดัดแหนบให้นะครับเพื่อจะให้รับน้ำหนักได้ไวขึ้นแล้วก็น่าจะมีพละกำลังที่แข็งแกร่งนะฮะแหนบตรงเขาก็จะแอ่นง่ายถ้าแหนบโค้งเนี่ยถ้าเวลาเขาแอ่นเนี่ยเขาจะแอ่นทั้งลำนะครับถ้าแหนบตรงเนี่ยเขาจะแอ่นไปเรื่อยๆตามเขาเรียกว่าตามองศาของเขาที่เขาโดนกดนะฮะแหนบตรงแต่ถ้าแหนบโค้งส่วนใหญ่มันจะแอ่นก็จะแอ่นทั้งลำแล้วมันจะทำให้รับน้ำหนักได้ดีในระดับหนึ่งเลย นะฮะของเดิมแล้วก็เอามากดขึ้นอีกนิดนึงจะช่วยต้านนะครับ ได้ครับนี่ฮะเราก็ปาดลูกยางออกให้อีกนิดนึงนะครับปาดออกไปนะครับซึ่งมีข้อดีตรงที่ว่าล้อของเขานั้นไม่ขึ้นไปติดซุ้มนะครับเพราะว่าล้อเขาเป็นล้อเดิมยางเดิมนะฮะ นี่นะฮะเราปาดให้แบบนี้สวยๆโอเค นะเดี๋ยวเราลองดูกันใหม่นะครับซึ่งลูกยางสามารถปาดได้แต่ถ้าเป็นรถที่ ล้อ ถ่างนะครับถ้าเป็นรถที่ล้อถ่างปาดไม่ได้นะครับถ้าคุณปาดปุ๊บล้อขึ้นไปติดซุ้มทันทีเรียบร้อยแต่เนี่ยล้อเขาหุบนะฮะเป็นล้อ standard ล้อเดิมยางเดิมเลยเนาะ
ยังเดิม
ยางเดิมล้อเดิมนะครับมันมีข้อดีตรงนี้แหละฮะก็สามารถที่จะมุดเข้าไปอย่างนี้ได้นะครับดังนั้นเราก็สามารถที่จะปาดลูกยางทิ้งได้นะครับเราก็จะได้ช่วงยืดหยุ่นนะฮะได้ช่วงยืดหยุ่นช่วงรับน้ำหนักเราได้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงเดี๋ยวเราปาดลูกยางเสร็จเดี๋ยวเราทดสอบให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าได้สัก2 ตันไม่นั่งเพลา
ไม่ได้ไม่ได้ทำเลย
2 ตันไม่นั่งเพลาลูกค้าก็โอเคแล้วเนาะ
โอเคครับผม
ใช่ไหมแหม4 ประตูแบก2 ตันได้นี่ถือว่าแจ๋วเลยนะ
จ่ายเลยครับ
<laughs> โอเคนะฮะนี่แหละครับเดี๋ยวเราทำรถเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลองทดสอบกันให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่เรา สามารถทดสอบให้ลูกค้าได้ดูได้นะครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าเวลามาทำรถที่นี่นะครับเราก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ย เห็นในการเสริมแหนบของเราหรือว่าในการทำรถของเราทำแล้วจบนะครับทำแล้วมันไม่ต้องไปทำอีก หรือว่าทำแล้วสามารถที่จะไปรับน้ำหนัก หรือว่าแบกน้ำหนักได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับลูกค้าก็พอใจ ผมก็เองก็โอเคนะครับ ผมก็ชอบนะครับ ชอบที่ทำรถไปแล้วให้ลูกค้า ได้เห็นว่าเราทำแล้วมันผ่านนะครับ ไม่ต้องคาใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับใครอยากที่จะเสริมแหนบนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ จะเป็นรถรุ่นไหนแบบนี้เอาไหมเนี่ยแบบนี้ แบบนี้เอาไหม โอ้โห โอ้โหดูโอ้โหช่วงล่างแน่นเลยอ่ะคันนี้แน่นสุดๆนะครับโอ้โหดูครับ นี่ฮะแหนบดัดโค้งนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้มันต่ำเกินนะฮะ ด้านหน้าด้านหลังนะครับคันนี้ใส่กระทะขอบ15ด้วยนะครับ กระทะของชอรุ่งเรืองนะครับนี่ฮะโอ้โห ขอบ15ครับ ไม่ล้นนะฮะ ใช้ล้อที่ไม่ล้นนะครับนี่ให้ดู นะฮะแก้มออกนิดหน่อยนะครับ อย่างนี้ไม่ต้องเถียงกันนะครับ <laughs> แก้มออกแต่ถ้าลายน้ำออกอย่างนี้ไม่ได้นะฮะล้นนะฮะดูจากฐานด้านหลังนะครับ เป็น กระทะที่ไม่ล้นนะครับ ของผมจะใช้ทรงนี้อย่างเดียว เพราะว่าล้นสมัยนี้ตำรวจจับแล้วครับ <laughs> ไม่ล้นนะฮะโอเค ทั้งสองฝั่งนะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะฮะเห็นไหมครับ ใส่แล้วหล่อๆเลยคันนี้รถลูกค้ามาเสริมแหนบไว้นะครับ เดี๋ยวลองโพสต์ไปหน่อย ผมก็ลืมจดเบอร์เจ้าของไว้นะฮะรถใครมาเอาได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ คันนี้เป็นรีโวครับเสริมแหนบบรรทุกน้ำหนักประมาณ3 ตันครึ่งครับคันนี้เพิ่มแหนบ2งอเข้าไปข้างละ1แผ่นนะครับเพิ่มโช้คเข้าไปแกน20 มิลของอามาด้านะครับและเพิ่มแหนบ20 มิลข้างละ4แผ่นของเดิมซ้อนเข้าไปอีกใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดครับนี่ฮะช่วงล่างโอ้โหโหดเลยครับดูเลยฮะ ดัดแหนบให้ด้วยนะครับ ดัดด้านหลังให้ด้วยเพื่อให้รับน้ำหนักได้ดีแล้วก็ ทำให้แหนบ smooth กันนะครับนี่ฮะโอ้โห ด้านหน้าครับให้ดู เหลือช่วงเด้งนิดหน่อยเดี๋ยวคันนี้ไปใส่คอกนะฮะรถก็จะย่อลงมาอีกนิดนึงก็กำลังสวยครับเหลือช่วงเด้งนิดหน่อยนะครับคันนี้เป็นรีโวครับ ไม่ทราบว่ารถท่านใดเอ่ยผมก็ลืมจดเบอร์ไว้ครับรถท่านเสร็จแล้วนะฮะใส่กระทะ1คู่ด้วยครับล้อก็ไม่ล้นนะครับกำลังดีกำลังดีล้อไม่ล้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าของนะฮะมาเอาด้วยนะครับ <laughs> และตอนนี้นะฮะเราก็ตัดลูกยางช่วยอีกนิดนึงแล้วนะครับเราก็ทำการทดสอบใหม่นะฮะโดยการกดน้ำหนักลงไปที่2 ตันครับ แล้วเรามาดู จุดลูกยางนั่งเพลากันอีกรอบนึงนะฮะ ว่าจะนั่งเพลาหรือเปล่านะครับ เอาละขอมุดเข้าไปดูอีกรอบนึงนะครับ แถมโอ้โหต่ำเลยครับทีนี้ <laughs> มุดลำบากเลยฮะ ไม่ติดแล้วนะครับโอ้โห แจ๋วครับเดี๋ยวให้ดูฮะจะซูมให้ดูครับนี่ฮะไม่ติดแล้วนะฮะทีนี้ไม่นั่งเพลาแล้วนะฮะเห็นไหมฮะ ขยับหน่อยแล้วไหนลองขยับหน่อยดิเบา ลองขยับให้ดูหน่อย ยังเหลือช่วงเด้งนิดหน่อยแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะลูกยางนั่งเพลาไม่นั่งแล้วอ่ะเดี๋ยวเราลอง ขับกันดูหน่อยนะฮะลองขย่มกันดูหน่อยนะฮะนี่ครับไม่ติดซุ้มนะ ให้ดูครับ ล้อไม่ติดซุ้มนะครับแล้วก็ลูกยางไม่นั่งเพลาด้วยนะ เดี๋ยวจะแหวกให้ดูนะครับ เดี๋ยวแหวกให้ดูนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวขอ ถ่ายให้ดูนิดนึง นี่ครับ ลูกยางก็ไม่นั่งเพลานะครับโอเค เดี๋ยวลองขยับเดินหน้าดูนิดนึง ถึงหน้าจะลอยไปหน่อยหน้าสามารถโหลดได้นะครับ หน้าโหลดได้ ถ้าเราเซ็ตไม่นั่งเพลารถจะขับนิ่มนะครับเห็นไหมรถจะมีจุดโยกได้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยระดับ2 ตันนะครับ โอเค ขอดูนิดนึงครับ นี่ฮะรถก็จะโยกได้แบบนิ่มนวลนะ ก็ยังมีช่วงยืดหยุ่นได้นะครับนะฮะ2 ตันเอาได้ครับลูกยางไม่นั่งเพลานะฮะโอเค ใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงสำรวจรถนิดก่อนนะฮะ โอ้โหสวยเลยครับลองเดินหน้าดูใหม่ขออีกรอบหนึ่งเนี่ย มันก็จะนิ่มนวลดีนะฮะเพราะว่า ถ้าเราเซ็ตรถไม่ให้นั่งเพลาเนี่ยโอกาสที่เขายืดหยุ่นเนี่ยเขาจะมีนะครับแล้วก็เวลาที่ตกหลุมเวลาที่เขาเคลื่อนตัวเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่กระด้างนะครับ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ นะเราจะทดสอบให้ดูนะครับเราจะทดสอบให้ดูแค่นะครับคือการหย่อนน้ำหนักไป1คือล้อไม่ติดซุ้ม เนี่ย นะฮะข้อดี ของรถที่ ย้ายเพลา นะครับขึ้นมาอยู่บนแหนบ แล้วไม่ใส่ล้อถ่างนะครับล้อเขาสามารถขึ้นไปได้อีกโดยที่เราช่วยตัดลูกยางเขาก็จะเหลือช่วงเด้งให้นะครับ อีกอย่างหนึ่ง นะฮะ ถ้าสมมุติว่าปกติแล้วถ้าคุณใส่ล้อถ่างอันเนี้ยเห็นไหมครับมันติดซุ้มเลย ถ้าคุณใส่ล้อถ่างนี่มันไปไหนไม่ได้แล้วมันดิ้นไม่ได้แล้วนึกออกไหมฮะ คุณตัดลูกยางไม่ได้ด้วยถ้าตัดลูกยางล้อติดซุ้มทันทีแต่ตอนนี้คือข้อดีของรถล้อเดิมเนี่ยนะฮะที่ล้อไม่ถ่างเนี่ย ข้อดีของเขาคือล้อไม่ถ่างปุ๊บเราสามารถตัดลูกยางช่วยได้ นะเรามาดูกันอีกรอบนึงนะครับที่เราตัดลูกยางช่วยเพื่อต้องการให้มันเกิดช่วงเด้งนะครับ ช่วงบรรทุกช่วงเด้ง ให้ดูครับเดี๋ยวขอดูนิดนึง นี่ฮะเห็นไหมฮะ มันมีช่องว่างมันมีช่วงเด้งเห็นไหมครับ เพลาเราไม่คดเพลาเราไม่งอง่ายนะครับขับรถมันก็จะสามารถที่จะทำให้นิ่มนวลได้ในระดับหนึ่งแหละตอนนี้น้ำหนักกดอยู่ที่2ตันนะครับ เดี๋ยวเราขอ แย่ดู ทางด้านข้างนะครับ ให้ดูแบบชัดๆมา เอาครับโอ้โหย่อ ให้ดูครับนี่ครับ เดี๋ยวผมขอแย่ เดี๋ยวขอแย่ แย่ตรงนี้ไม่ได้ แย่ฝั่งนู้นก็ไม่ได้ อ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมขอเอากล้องเข้าไปแล้วกันนะฮะอ่ะอยู่เฉยๆนะ อ่ะเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับ คือจุดนั่งเพลาไม่นั่งนะฮะเห็นไหมครับ เนี่ยเมื่อจุดนั่งเพลาไม่นั่งเนี่ยแบบนี้นะครับนะฮะเราจะขับรถได้นิ่มนวลแล้วก็บรรทุกได้อย่างที่เราต้องการนะครับ เสริมแหนบระดับ2ตันนะครับไม่นั่งเพลาก็โอเคแล้วนะครับ โอเคถือว่าใช้ได้ครับถือว่าผ่านนะครับ เป็นไฮแลนเดอร์นะครับ คันนี้เป็นรถ4ประตูนะฮะเป็นไฮแลนเดอร์นะครับ ย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้วเสริมแหนบบรรทุกน้ำหนักอยู่ที่2ตันครับ นี่ฮะให้ดูมาดูจุดลูกยางนั่งเพลากันนิดนึงนะครับ ประมาณนี้แถม ขอดูจุดลูกยางนั่งเพลาก่อนครับให้ดูครับอึบอึบอึบ ดูจุดลูกยางนั่งเพลาเป็นไงครับ ตอนนี้จะให้เพื่อนๆดูจุดลูกยางนั่งเพลานะครับจุดลูกยางนั่งเพลาไม่นั่งเพลานะครับเห็นไหมครับ ห่างประมาณ1นิ้วนะครับสบายๆเลยแล้วก็บรรทุกของได้2ตันด้วยนะครับนี่ โอเคนะฮะเราจะให้เพื่อนๆดูทรงแหนบครับทรงแหนบนี้ บรรทุกประมาณ2ตันครับ ใช้แหนบ20มิลตรงรุ่นนะครับ แหนบยาวสุดหัวสุดท้ายดัดโค้งให้นิดนึงนะฮะ ใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดไปด้วยช่วงล่างสวยงามครับ บรรทุกน้ำหนักอยู่ที่2ตันไม่นั่งเพลาครับโอ้โห แจ่มเลยครับทีนี้ นี่ฮะคันนี้เขามีข้อดีตรงที่เขาใส่ล้อเดิมนะครับยางเดิม ตัดลูกยางช่วยได้แล้วก็ล้อไม่ติดซุ้มนี่ครับบรรทุกได้โอเค อ่ะ เหลือช่วงเด้งขนาดนี้2ตันพอใจไหมฮะ กดไลค์ให้หน่อยครับโอเคนะผ่านนะ โอเคครับนี่ฮะ แจ๋วเลยครับนะลูกค้าบอกแจ๋วเลยตอนแรกใส่ของได้นิดเดียวนั่งเพลาไปแล้วครับเราจะกันแก้ให้นะครับเสริมแหนบเข้าไปแล้วก็ลอง test น้ำหนักอยู่ที่2ตันครับนะฮะรถก็จะอยู่ทรงนี้ครับ ถือว่า2ตันไม่นั่งเพลาก็ขับได้แบบสบายๆนะครับนี่ฮะโอเคถือว่าผ่านครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ เรียบร้อยครับแถมแถมแถมเสร็จเรียบร้อยครับ ลูกค้า happy ครับ2 ตันนะฮะ โชคดีโชคดีครับนี่ฮะ2 ตันไม่นั่งเพลาครับ happy เลยครับนี่ฮะโอ้โหสุดยอดหล่อด้วยครับ นะฮะรถยกสูงเอามาโหลดเตี้ยนะฮะย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบนะครับแล้วก็มาเสริมแหนบนะฮะแบกได้2 ตันไม่นั่งเพลาครับโอ้โหคักแท้นะฮะทรงนี้ จัดไปครับเพื่อนๆคนไหนมีรถอยากจะเสริมแหนบนะฮะติดต่อเราได้ครับอู่ปาริชาตเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ